แบบนะหนึ่งสองโอ้สบาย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 เลย แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวพี่หน่อย
ครับ แล้วผมเด็กขาดตัวคงสว่างครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
น่าจะสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เป็นนาคาครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
มีใครมาเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเฉียวขาดแล้วก็มีเพชรพันล้านครับ
อืมก็คือพวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ไปห้าสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดครับ
ครบเครื่องอะเนาะ
เดินได้ถอยได้
อืม แล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับรุ่งวิทยา
ครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลย
ยังครับ
นี่ไฟต์แรก
ไปแรกครับ
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามาปะ
ก็ได้ดูเทปอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวยเตะซ้ายครับ
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ก็สู้ทุกอย่างนะครับวันนี้
ก็ ไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยที่นี่ครับ
ที่รังสิตนี่วันนั้นเราเจอกับ
ครับ กระดูกเหล็กครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับแพ้กระดูกเหล็ก
ออกพลาดแพ้คะแนนมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบวันนี้มาต่อยร้อย
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองคิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือว่าขาด
น่าจะเกินอยู่นิดนึงครับ
คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็น่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมก็สมบูรณ์แข็งแรง
เริ่มเริ่มกลับมาได้ต่อยไฟหนึ่งแล้วครับก็น่าจะกลับมา
อ่ามันขยับขยายมาแล้วเนาะตอนนี้มันก็ดีขึ้น
ครับ
คิดว่าวันนี้แจ้งเกิดได้ไหม
น่าจะได้ครับ
น่าจะได้นะ
ครับ
อืมไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ประมาณสองกิโลครับ
สองกิโลได้
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ร้อยละ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะได้
หลักร้อยนะ
ครับ
อ่ะเราคนจังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็วันนี้เต็มที่ครับไงช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
อ่าวันนี้คู่รองด้วยนะ ช่องทูฟอยูนะ
ครับ
โอเค ขอบใจมากน้องชายครับไปใส่เสื้อน้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆได้ครับผม
ก็ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ
มีใครมาเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
ก็มีเพชรประมวลแล้วก็เพชรภูเขียวครับ
ก็พี่ๆเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผมเพื่อนน้องๆในค่ายครับ
ตอนตอนนี้ อ่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ยี่สิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักไปปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบห้าครึ่งครับ
เรามวยจะตายแล้วครับ
มวยออกตีนซ้ายครับผม
อืม แล้วอย่างไฟต์นี้เรามาเจอกันเด็ดขาด เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็ดูการแก้เกมมาอยู่ครับ
อืมเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มวยต่อยหมัดเตะขาครับ ก็รุ่นแรก ๆ ก็ต่อยเก่งครับ
อืม
ก็ใช้ได้ครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมเป็นไง
ก็ ก็เบียดเบียดเดินบังครับ ผมเก็บอาวุธดีๆครับวันนี้
ครับ
มีลูกหนักๆโต้ครับ
อ่าไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
อยู่ราชดำเนินครับผม
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
อ่าเพชรพันล้านครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะครับ
ชนะมาเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ วันนั้น ที่แรกต่อยต่อยร้อยสิบสองครับมาต่อยร้อยสิบสามครับวันนั้นเขาขอ
อืม อืม อ๋อ แล้วไฟต์นี้มาร้อยสิบเอ็ด
มาร้อยสิบสองครับ
วันเนี้ยนะ อืม แล้วเขาต่อให้เราป่ะ
ไม่ครับ
เวทเท่ากันเลยเหรอร้อยสิบสองเท่ากัน
เท่ากันครับ
แล้วคิดว่าเช้านี้ถ้าเข้าไปสอบหนักคิดว่าเกินหรือขาด
ก็น่าจะเกินนิดนึงครับ
คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้า
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมเต็มร้อยครับ
อืม อืม ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็คุมมาลดคุมคุมมาประมาณสามโลกว่าครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้ว
ก็ประมาณร้อยกว่าได้ครับ
เราไฟต์แล้วเนาะ เราคนจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์ครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากแฟนมวยชาวจังหวัดบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สายทองด้วยครับ
เต็มที่
เต็มที่แน่นอนครับ
อืมไฟต์นี้คู่ที่สามเลยนะวันนี้คู่รองช่องทู
ครับ ครับ
โอเค ขอบใจมากน้องชายครับ
ครับ
เขียนกัน